สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่ เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยด้วยจ้ามาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยคลิปที่สองงวดประจำของวันที่สิบหกเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบหกกับแนวทางของแอดจอยจ้าในคลิปแรกแอดจอยอธิบายไปเนาะจ้าว่า รัฐบาลไทยแอดจอยสิลงให้สองสูตรเนาะจ้าสูตรแรกแอดจอยลงไปแล้วถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดบ่ หาคลิปบ่เจอเนาะจ้าหรือว่าสนใจก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้ามีวันที่บ่งบอกเรียบร้อยเนาะจ้าสำหรับสูตรที่สองคลิปที่สองกับรัฐบาลไทยแอดจอยให้สายด่วน หกคู่เด่น อ่าก็อยากลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าเพราะว่าเป็นสูตรที่แอดจอยคิดเองแล้วก็คำนวณขึ้นมาเองเนาะจ้าก็คิดไว้ ดุนแล้วเนาะสำหรับสูตรนี้แอดจอยบ่มีผลสรุปให้เนาะจ้าเนื่องจากว่าเพิ่งลงเป็นครั้งแรกเนาะจ้าก็เข้าใจกันเนาะจ้าหาฟังแอดจอยอธิบายให้นิดนึงเนาะจะสิได้เข้าใจกันเนาะจ้าสำหรับ เลขสูตรนี้เลขเด่นสองแอดจอยปกติแอดจอยสิได้เด่นอยู่สองตัว เด่นสองตัวถ้าฟุกมาบนมาล่างอาแต่ถ้าปกติก็อาจสิมาเด่นสองตัวอาจสิมาได้หนึ่งตัวอ่าแต่ถ้าบางครั้งก็อาจสิหลุดไปเลยอันนี้แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะก็ เป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะแนวทางตัวเลขถูกตัวมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะสูตรแรกนี่ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดอันก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ะเพราะว่าปกตินี่แอดจอยสิคำนวณได้ บวกลบคูณหารออกมาปกติ สิได้อยู่สองตัวแต่ว่างวดนี้ได้อยู่หนึ่งตัวแอดจอยฟันให้ตัวเดียวไปเลยละกันเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจ้ามักสูตรใดตามสูตรนั้นเลือกตัวที่ชอบแล้วไปกับทุกครั้งบ่จำเป็นต้องไปตามถูกสูตรถูกตัวเนาะจ้า สำหรับสายด่วนหกคู่เด่น มื้อนี้แอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่หนึ่ง อ่า บวกลบคูณหารออกมาได้หนึ่งหนึ่ง โอ้โหแอดจอยให้หนึ่งหนึ่งละกันเนาะถ้ามักถ้าชอบหนึ่งหนึ่งกะ กันไว้ได้เนาะจ้ะเบิ้ลหนึ่งหนึ่งเนาะจ้ะเพราะว่า ปกติคำนวณออกมาสิได้เลขเด่นเลขรูดอยู่สองตัวแต่ว่างวดนี้ ได้เลขเด่นตัวเดียวเด่นวิ่งรูดอยู่ตัวเดียวอันนี้ซีมาให้หรือบอลก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะจะสูตรใหม่ถ้าเป็นผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจะจับให้หกคู่เด่น เด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งจับคู่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดจ้ะ ปกติสิคำนวณได้เลขเด่นเลขรูดอยู่สองตัวแต่ว่างวดนี้คำนวณได้ เลขเด่นเลขรูดตัวเดียวอะฟันให้ตัวเดียวไปเลยเนาะจ้ะ ได้หนึ่งหนึ่งกะถ้ามักถ้าชอบเบิ้ลหนึ่งหนึ่งกะกันไว้ได้เนาะจ้ะเพราะว่าแอดจอยกันไว้ให้หนึ่งหนึ่งเนาะเพราะว่า ได้เลขหนึ่งเนาะจ้ะ สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้ะอันนี้แอดจอยบริจับสามตัวให้เนาะจ้ะเพราะว่าสามตัวแอดจอยลงให้สูตรแรกไปแล้วเนาะจ้ะอันนี้แอดจอยจับให้แค่หกคู่เด่นอ่ะสองตัวบนล่างเนาะจ้ะสำหรับตัวเด่นตัวเน้นแอดจอยเน้นอยู่ที่หนึ่งหก หนึ่งหกกับ หนึ่งห้า ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ชอบหรือว่าอยากกันไว้ก็อีก อีกกะหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเก้าสามารถกลับหัวไว้บ่เสียหายเนาะจ้า สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยสายด่วนของเฮาหกคู่เด่นมื้อนี้ลุ้นกันต่อตามกันต่อเนาะจ้าแนวทางสีมาตามสูตรให้หรือบ่อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะจ้าเพราะว่าเอจอยกะวันๆอยู่คือกันเนาะค่อนข้างอันตรายนิดนึงเพราะว่า ปกติสิคำนวณได้เลขเด่นเลขรูดสองตัวแต่ว่างวดนี้ได้เลขเด่นเลขรูดอยู่ตัวเดียวค่อนข้างอันตรายไปนิดหนึ่งเนาะจะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจะเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ อ่าสำหรับหกคู่เด่นของเฮามื้อนี้สีปังหรือบ่ปังก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันเนาะจะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า